สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆทำบัตเตอร์เค้กแล้วก็มีบัตเตอร์ครีม ช่วงนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือใกล้ปีใหม่แล้ว อีกหนึ่งขนมนอกจากคุกกี้ที่นิยมปีใหม่แล้ว ก็ยังมีขนมเค้กที่เราเอาไว้สำหรับแจกตอนปีใหม่ หรือทำขายตอนปีใหม่ได้เหมือนกัน
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ
ปุ๋ยจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตรา UFM เป็นบัตเตอร์เค้กที่ทำง่ายมากๆ เพียงแค่ทำตามสูตรข้างซองก็สำเร็จแล้ว ด้านหลังหรือด้านข้างซองจะเป็นสูตรที่ทาง UFM คิดมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพียงแค่เติมเนยไข่นม แค่นี้ค่ะ เราก็สามารถทำบัตเตอร์เค้กได้ง่าย ๆ แล้ว สะดวกไม่ยุ่งยากประหยัดเวลา ง่ายสำหรับมือใหม่หัดทำขนม เพราะว่าวัตถุดิบน้อยมากๆเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขนมกัน เริ่มจากเนยจืดเย็นนิ่ม ให้เราเทเนยจืดเย็นนิ่ม เทลงไปในชามผสมได้เลย หลังจากนั้นให้เราตีเนยเย็นนิ่มให้กระจายตัว ตีเนยเย็นนิ่มให้กระจายตัวเท่านั้นก็พอค่ะ ไม่ต้องตีให้ขึ้นฟู เช็คดูให้ดีนะคะเผื่อมีเนยเหลือเป็นก้อน หลังจากนั้นให้เราเติมแป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตรา UFM ลงไป ปุยใช้ทั้งหมด 500 กรัม และก็ตามด้วยไข่ไก่ ใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 ทั้งหมด 3 ฟอง หรือว่าเราจะชั่งน้ำหนักก็ได้ค่ะ ใช้ไข่ไก่ 150 กรัม แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ นมที่ใช้เป็นนมจืด หลังจากนั้นให้เราคนส่วนผสมให้พอเข้ากัน เพราะว่าถ้าเราตีเลยแล้วก็แป้งเขาก็จะฟุ้งขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็เปิดเครื่องค่ะ ตีด้วยความเร็วต่ำผสมให้เข้ากัน 1 นาที หลังจากผ่านไป 1 นาทีเรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ไม้พายค่ะ คนส่วนผสมที่ติดอยู่ขอบโถ ลงมาผสมกับของในโถให้เรียบร้อย หลังจากนั้นปุ้ยจะจับเวลา 4 นาที ใช้ความเร็วปานกลาง ตีไปทั้งหมด 4 นาที ตอนนี้นะคะปุ้ยก็ตีไปทั้งหมด 4 นาทีเรียบร้อยแล้ว ให้เพื่อนๆสังเกตค่ะว่าแป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปของ UFM เขาเข้ากันเนียนได้ที่มาก แป้งบัตเตอร์เค้กอันนี้เราก็พร้อมเอาไปเข้าอบแล้วค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปทำอีกรสชาติหนึ่งก็คือรสกาแฟบัตเตอร์เค้กที่เราตีเอาไว้ค่ะ แบ่งออกมาเราก็เพิ่มกาแฟลงไป ปุ้ยใช้เป็นกาแฟสดนอกจากกาแฟสดแล้วอาจจะใช้เป็นผงกาแฟ หรือว่าเป็นกาแฟดริปก็ได้เหมือนกัน ใส่กาแฟเสร็จคนให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แป้งบัตเตอร์เค้กที่เราทำจะมีทั้งหมด 2 รส อันนี้เป็นรสวานิลา ส่วนอันนี้เป็นรสกาแฟ สำหรับอันนี้เป็นถ้วยที่เราจะบีบบัตเตอร์เค้กใส่ลงไป 1 ถ้วยปุ้ยจะใช้เนื้อเค้กอยู่ที่ 50 กรัม ปุ้ยจะไม่ใส่เต็มถ้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอาเข้าอบแล้วเขาจะฟูขึ้นมาอีก 2 เท่า ใส่เนื้อเค้กเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ปาดหน้าให้เรียบ เคาะอีก 2-3 ทีค่ะ แป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตรา UFM นอกจากที่เราจะทำบัตเตอร์เค้กได้แล้ว เรายังทำขนมอื่นได้อีกหลากหลายเมนูเลย ปุยยกตัวอย่างค่ะ อย่างเช่นเป็นคัพเค้ก โดนัทเค้ก หรือว่ามัฟฟินสำหรับปุยทำบัตเตอร์เค้กนะ ก็เอาเข้าอบที่ 180 องศาใช้ไฟล่างบน อบ 15 นาที แป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปอันนี้เป็นแค่หนึ่งในแป้งของ UFM เท่านั้น UFM เขามีแป้งอื่นๆอีกด้วย เขายังมีแป้งสาลีตาว่าว หงขาว บัวแดง พัดโบก ทั้งหมดเป็นแป้งของ UFM UFM เขาเป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ผู้บริโภคไว้ใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงไว้ใจได้ บัตเตอร์เค้กอบเสร็จเรียบร้อยพักเอาไว้ก่อน ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมาทำบัตเตอร์ครีม เริ่มจากเนยจืดเย็นนิ่ม ตีเนยจืดเย็นนิ่มให้กระจายตัว พอกระจายตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม ให้เราเพิ่มเนยขาวลงไป หลังจากนั้นตีให้เนยขึ้นฟูด้วยความเร็วสูง ปุ้ยใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 10 นาที หลังจากที่เนยขึ้นฟูเรียบร้อยแล้ว ให้เราเพิ่มเกลือลงไป และก็ตามด้วยนมข้นหวานสำหรับนมข้นหวานนี้เพื่อนๆจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ อยู่ที่ความชอบของเรา หลังจากที่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตีส่วนผสมให้พอเข้ากันก็พอ หลังจากเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ปุ้ยก็จะใช้ไม้พายกวาดส่วนผสมรอบๆชามรอบๆโถผสมอีกครั้งหนึ่ง ใช้ไม้พายตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็พักเอาไว้สักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบัตเตอร์ครีมมาใส่ในบัตเตอร์เค้ก อันนี้คือบัตเตอร์เค้กที่เราพักเอาไว้ จะต้องพักบัตเตอร์เค้กให้เย็นสนิทเท่านั้นก่อนที่เราจะปาดครีม ปาดครีมลงไปค่ะ แล้วก็ปาดให้เรียบ อันนี้เป็นการปาดครีมเพื่อเอาไว้สำหรับตกแต่งหน้าเค้ก หลังจากที่เราปาดครีมให้เรียบแบบนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาเขาไปเข้าตู้เย็น แช่เย็นจนกว่าหน้าเขาจะแข็ง แช่ไปประมาณ 30-45 นาที ปุยยกขึ้นมาให้ดูนะ ว่าครีมที่เราต้องการจะทำก็คือจะต้องแข็งแบบนี้ เอามือกดให้ดู แข็งประมาณนี้นะคะ สำหรับบัตเตอร์ครีมบางส่วนปุยก็เอาไปผสมสี หลังจากผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาวาดแบบกัน ปุยจะเร่งคลิปนะ ในการวาดแบบปุยก็จะใช้ไม้ค่ะ เป็นการร่างแบบก่อนอย่างแรก วิธีการบีบครีมจะมี2แบบก็คือ บีบแล้วก็มีปาดให้เรียบ 2 อย่างเท่านั้น ไม่ต้องใช้หัวบีบ ตัวอย่างที่ทำให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นรูปหมี อย่างตอนนี้ที่ปุ้ยทำหมีให้ดู คือเป็นเบสิกมากๆ เพราะว่าเราเอาไปทำลายอื่นได้ บีบเสร็จปาดให้เรียบ อันนี้เป็นวิธีการปาดนะ อันนี้เป็นวิธีการบีบนะ ปุ้ยบอกเรามีการบีบกับการปาด2แบบเท่านั้น ไม่ต้องใช้หัวบีบ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะ ตกแต่งหน้าตา แล้วก็ตกแต่งรอบๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ปุ้ยทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ แต่เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆอาจจะบอกว่าขนาดขีดเส้นตรงยังขีดไม่ตรงเลยค่ะ ให้มาวาดวงกลมทำยังไงดี ปุ้ยมีวิธีแนะนำค่ะ อันนี้เป็นถ้วยนะ คือเดี๋ยวปุ้ยจะใช้ถ้วยอันเนี้ยปั๊มลงไป อันนี้ปุ้ยจะใช้แค่ครึ่งเดียวก็คือเป็นครึ่งวงกลม ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ ครึ่งวงกลมที่เราไม่ต้องวาดเอง ลายนี้มีข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งเลย ก็คือเป็นลายที่ไม่ต้องลากเส้นยาวๆ สำหรับคนที่ไม่ชอบลากเส้นยาวนะคะ ไม่ถนัดแบบนั้น ลายนี้เน้นบีบค่ะ บีบจุด แล้วก็เพิ่มหน้าตาค่ะ แค่นี้เอง ตัวนี้จะเป็นลายอุ๋งอุ๋งนะ อุ๋งอุ๋งขาวโคโลกเหนือ สำหรับในคลิปปุยก็จะมีทั้งหมด 2 ตัวอย่างให้เพื่อนๆได้ดูเท่านั้นเอง ซึ่งลายที่ปุยยกตัวอย่างให้สามารถเอาไป create เป็นลายอื่นๆได้อีกหลากหลายรูปแบบเลย ถ้วยใบนี้เขาก็จะมีฝาในตัวนะ หลังจากที่เราอบแป้งบัตเตอร์เค้กเรียบร้อยแล้ว ตกแต่งหน้าเสร็จ เราก็สามารถปิดฝาขายได้เลยทันที ขายแยกชิ้นแบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะขายเป็นแบบกล่องแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน กล่องใบนี้ที่ปุ้ยแนะนำก็คือกล่อง1ปอนด์ทรงเตี้ยแบบมีหน้าต่าง กล่องใบนี้สามารถใส่บัตเตอร์เค้กได้ทั้งหมด 4 ชิ้น ในกล่องอันนี้ปุ้ยก็จะใส่ช้อนแถมช้อนให้ลูกค้าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วย นอกจากที่รสชาติขนมของเราจะอร่อยแล้ว ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกได้ว่าเราเอาใจใส่เขามากๆ มีหลายๆ อย่างในการขายขนมหรืออาหารนะคะ นอกจากที่รสชาติจะอร่อยแล้ว การบริการทำให้ลูกค้ากลับมาซ้ำอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ สุดท้ายปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆไป test ขนมกัน แป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตรา UFM เขาทำมาจากแป้งคุณภาพดี เดี๋ยวปุ้ยจะพาดูแป้งบัตเตอร์เค้กที่เราอบเรียบร้อยแล้ว เนื้อด้านในของเขานุ่มฟู สีเหลืองสวยมากๆ อันนี้เป็นบัตเตอร์เค้กรสวานิลา เนื้อนุ่มมากๆ เห็นว่าใส่วัตถุดิบไม่เยอะแบบนี้ แต่ว่ารสชาติเนี่ยทำออกมาแล้วจัดว่าดีเลย เดี๋ยวปุ้ยจะฉีกเนื้อบัตเตอร์เค้กให้ดูด้านในด้วย เนื้อนุ่มจริงๆ เนื้อเนียนละเอียดหอมนุ่มฟู แค่เนื้อเค้กอย่างเดียวก็รสชาติอร่อยแล้ว เราสามารถกินเนื้อเค้กกับกาแฟได้เลยนะ หากว่าใครไม่ชอบครีม แต่ถ้าเราจะตกแต่งด้วยครีมแล้วก็กินคู่กับบัตเตอร์เค้กยิ่งอร่อยเข้าไปใหญ่สำหรับบัตเตอร์ครีมสูตรนี้ที่ปุยให้ไปนะ ปุยรับประกันเลยค่ะว่าหอมนม หวานกำลังกิน ยังไงนะคะ ปุยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับบัตเตอร์เค้ก and Cream ที่ปุยให้สูตรนี้ แล้วก็กลับมาเจอกับปุยในคลิปหน้า ปุยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ